สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train เอส อาร์ ที ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
เป็น
เรามาอยู่กันที่สถานี
หนึ่ง
สุราษฎร์ธานีครับ
ต้นทางจากสถานียะลา ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี สุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถเร็ว เลขที่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ต้นทางจากสถานี ยะลา ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the rapid train number one seven zero from Yala to Krung Thep Aphiwat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number one. Thank you.
เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาที มีการประกาศนะครับ อีกสักครู่ขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ จากยะลา จะเข้าสู่สุราษฎร์ธานีทางที่หนึ่งครับขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที รถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ต้นทางจากยะลา ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เข้าสุราษฎร์ธานีทางที่หนึ่งครับ ผู้โดยสารเยอะใช้ได้เลยนะครับ ที่ทางที่หนึ่งเข้ามาแล้วครับ ขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ วันนี้ใช้เป็นรถจาก จี อี เอ ทำขบวนนะครับเป็นรถจาก จี อี เอ หมายเลข สี่ห้าห้าสี่ครับ
ที่สถานีสุราษฎร์ธานี ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ก่อนท่านลงจากโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติ ตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบเส้นชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์รับส่งโดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ตามกำหนดเวลาขบวนที่ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านพิจารณาที่นั่งภายในขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please, this Surat Thani Station is Surat Thani Station. Would you please to check your belongings before leaving the train? รับส่งโดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ตามกำหนดเวลาขบวนนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน พิจารณาที่นั่งภายในขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ใช้เป็นรถจากจี
การโดยสารหนาแน่นโปรดอย่าใช้
เอหมายเลขสี่ห้าห้าสี่นะครับ
บันไดทางขึ้นลงเป็นที่โดยสาร ทางขอขอบคุณค่ะ
เลขสวยมากเลยครับ เลขอ่านแบบไปกลับได้เลยนะครับ ปล่อย หนึ่งเจ็ดศูนย์
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะรับส่งโดยสารที่สถานีไชยา
ออกสุราษฎร์นะครับ
ละแมหลังสวนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีได้เวลาขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ออกสุราษฎร์ธานี โอ้โห คนนี้แน่นเลยครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ รถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ยะลาปลายทางกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ออกสุราษฎร์ธานี ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที วันนี้การโดยสารหนาแน่นจริงๆครับ ออกสุราษฎร์ไปแล้วครับ ขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ทางที่สามขบวนรถจอดอยู่นะครับ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ สี่สิบสี่ ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที รถด่วนขบวนที่ แปดสิบสี่ ต้นทางจากสถานีตรัง ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เข้าสุราษฎร์ธานีทางที่หนึ่งครับ ทราบมาว่า แปดสิบสี่ เที่ยวค่ำคืนนี้พ่วงรถจัดเฉพาะมาด้วยนะครับ ซึ่งรถจัดเฉพาะนั้นเป็นรถประชุมปรับอากาศที่พ่วงทางด้านตอนท้ายของขบวนรถนะครับ ห้าสองสองหนึ่งครับ พ่วงรถนอนทางด้านตอนท้ายมาด้วยนะครับ
ที่สถานีสุราษฎร์ธานีที่สถานีสุราษฎร์ธานี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ก่อนท่านลงจากรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
มีคณะเช่าเหมามานะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนที่แปดสิบสี่รับส่งโดยสารจากสุราษฎร์ธานี
คันสุดท้ายนี้เป็นรถประชุมปรับอากาศนะครับ
จากปลายทางสถานี กลาง เวลา หกโมง ขึ้นออกจากสถานี ต่อด้วยค่ะ Attention please, this Surat Thani Station Surat Thani Station. We will resume schedule will be calling the train.
โดยเป็นเคยถ่ายตอนทำเป็นขบวน แปดสิบสาม เมื่อวันก่อนที่สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ ทางนี้พ่วงกลับขบวน แปดสิบสี่ นะครับ
ขอรถไฟพิเศษมีความเร็ว ผู้โดยสารโปรดทราบ
สำหรับข้อมูลเชิงลึกของรถคันนี้นะครับ สามารถรับชมได้ที่คลิปขบวน แปดสิบสาม ที่ชุมทางทุ่งสงนะครับ ครั้งนี้พ่วงขบวน แปดสิบสี่ นะครับ บปช.ป หนึ่ง รถประชุมปรับอากาศนะครับ ซึ่งขบวน แปดสิบสี่ เที่ยวนี้พ่วงรถนอนตู้เช่าเหมามาทางด้านตอนท้ายนะครับ
ของเรือเที่ยวนี้มอบจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีไชยา ชุมพร บางสะพานใหญ่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีได้เวลารถด่วนขบวนที่แปดสิบสี่
และหวังยิ่งว่าจะเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีบริการรับใช้ท่านอีก ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
ต้นทางจากสถานีตรังปลายทางกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จอดเทียบอยู่ทางที่หนึ่งออกจากสุราษฎร์ธานีครับออกแล้วนะครับออกแล้วพ่วงรถประชุมปรับอากาศหมายเลขหนึ่งทางด้านตอนท้ายของขบวนรถด้วยนะครับนี่นะครับนี่ไปแล้วครับรถด่วน แปดสิบสี่ หรูเลยนะครับวันนี้พามาชมพ่วงท้าย แปดสิบสี่ นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจในเรื่องของข้อมูลเชิงลึกรถประชุมปรับอากาศคันนี้นะครับสามารถเข้าไปรับชมได้ที่คลิปขบวน แปดสิบสา ม ณ สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ สามารถไปรับชมได้เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้แอดมินพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมรถประชุมปรับอากาศในวันที่พ่วงกับขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสี่ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe ติดตามกดแจ้งเตือน เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ